เข้าใหม่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันคุณพี่ Ford Ranger สองจุดสอง XLT เป็นตัว Hi-Rider นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แสนเก้าพันเดิมโรงงานสภาพตัวรถสวย รถใช้งานน้อยวิ่งมาแค่มือเดียวคุณพี่ภายในนี่มาเนียนเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน ได้สี่ประตูเกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุใช้งานปกติทุกอย่างนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานอย่าพลาดรับชมคลิปเต็มคลิปนี้ดูและตัดสินใจได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันพอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะหนูนำกระบะสวยเกรด เอ มาให้ดูอีกหนึ่งคันคุณพี่ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะ รถสวยนะคะ มือเดียวคุณพี่เข้าศูนย์ทุกระยะด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นแบรนด์รองนะคะเป็น Ford Ranger นะคะ สองจุดสอง XLT ตัวนี้เป็นตัว Hi-Rider สี่ ประตูออโต้นะคะปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แสนเก้าพันกิโลค่ะคุณพี่ ราคานี้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลย พร้อมกับจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ได้รถสี่ประตูสีดำสภาพสวยนี่ เข้าใหม่เลยนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพทำสปาด้วยนะคะ ตัวรถไม่มีรอยลักยิ้มใดๆเลยนะ มีสิ่งที่ต้องเก็บงานเล็กน้อยก็จะเป็นพวกสะเก็ดหินกระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็สีของตัวรถเล็กน้อยเลยนะ เดี๋ยวพวกหนูเก็บงานให้นะคะ รับรองว่าสวย กว่าเดิมนะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ทุกอย่างนะ เราได้เป็นสภาพนี้เลยนะคะ เสียมสันคมบอดี้ตัวรถเดิมๆนะคะ ป้ายทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวจดให้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะคะ มาดูในส่วนของบอดี้แก้มข้างนะ ให้ดูเลยนะคะ ซุ้มล้อสภาพเดิมหัวน็อตไม่มีร่องรอยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีมาให้ครบไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะคะ มีในส่วนของไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ไฟหรี่ไฟ daytime มีมาครบเลย เป็นของเดิมนะคะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไม่มีร่องรอยแตกร้าวรายงานนะบอดี้แก้มข้างฝากระโปรงชุดแต่งของเขาเนี่ยนะเป็นแต่งออกมาจากศูนย์เลยนะคะ มีร่องรอยเนาะสีถลอกนะคะ ตรงนี้ต้องเก็บงานให้เล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ติดใจไม่ได้อะไรคุณพี่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะ อยากมาลองขับมาลอง test drive ก่อนก็สามารถเข้ามาได้นะคะมาก่อนใครได้เลย โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด เดี๋ยวหนูติดต่อ ขึ้นช่องทางการติดต่อให้ด้านล่าง ต้องแจ้งก่อนนะ ตัวรถนี่มีร่องรอยเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมานะ เพราะว่าถ้าชนหนักนะคะ เข้าคัสซีพลิกคว่ำตีลังกาของพวกหนูเนี่ยนะ จะไม่รับเข้ามาเลยนะ เพราะว่ามันจะจับไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะรับสภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆเข้ามาให้นะคะ ตัวแม็กก็จะได้เป็นแม็กแต่งแบบนี้นะคะ เอาไปใช้งานได้เลยคุณพี่ ขอบเท่าขอบเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นขอบยี่สิบนะคะ แม็กเนี่ยขอบ ยี่สิบ ดิสเบรกคู่หน้านะคะ ยางเนี่ยเป็นยางติดรถมานะ เดี๋ยวดูแลให้ ถ้ายางเก่าเสื่อมสภาพหนูเปลี่ยนใหม่ให้สี่เส้นนะคะ ถ้ายางมันเก่ามันเสื่อมสภาพเปลี่ยน โช้คอัพซุ้มล้อนะคะสภาพเดิมนะไม่มีร่องรอยนะคะเหลือทำความสะอาดทำสปาเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้เหมือนเดิมนะคะคุณพี่ ข้างแก้มเกียร์รุ่นชัดเจนนะคะนี่ ก็จะเป็นออโต้หก speed นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เป็น สองพันสองร้อย ลิตรนะ กระจกมองข้างนะจะได้ปรับความไฟฟ้านะคะก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วเรียบร้อยเหมือนกันมือเปิดเนี่ยมีเบ้ากันรอยมาให้เนาะแต่งมาจากเจ้าของเดิม ศาสตร์แหลกหลังคาทุกอย่างก็ได้มาเดิมคันนี้สภาพยังไม่ฉ่ำเท่าไหร่เนาะเพราะว่ายังไม่ได้สภาพทำสปาบันไดข้างนะคะไม่มีร่องรอยนะ ตัวรถเนี่ยเป็นรถประวัติศูนย์ใช้งานแค่มือเดียวคุณพี่เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลนะคะรถปี สองพันสิบแปด ล็อกแบบออโต้ได้นะคะสำหรับมือเปิดพวกนี้นะกระจกออโต้หนึ่งบานนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลล็อกตัวกระจกมาให้นะคะกุญแจก็จะเป็นกุญแจเสียบสตาร์ทแบบนี้อยู่นะคะเป็นกุญแจรีโมทนะ ได้ในส่วนของออปชันเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาพวกไฟหน้าพวกนี้ปรับระดับได้ในส่วนของตรงนี้นะคะกระจกปรับมองข้างตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศลมแอร์เนาะเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะก็เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานเลยนะ ตัวเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นแบบว่าเกียร์ตรงแบบนี้เลยไม่ได้เป็นขั้นบันไดคอนโซลตรงกลางมีช่องวางแก้วน้ำมาให้นะคะมาพร้อมกับเบรกมือนะคะตำแหน่งเดิมนะ เบาะหนังนะคะเดินด้ายมาสีขาวนะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะคะเป็นเบาะปรับแบบ manual นะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ข้างแก้มนะคะสภาพเดิมหมดทุกจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยนะคุณพี่คันนี้ใครอยากซื้อสดบอกเลยว่าราคาคุ้มมากนะคะไม่ต้องไปเสียแวตให้ธนาคารใดๆทั้งสิ้นนะมาเอาไปได้เลยนะคะแผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรง อยู่ครบนะคะแจ้งเกรดรุ่นชัดเจนด้วยนะมาดูคอนโซลตรงกลางก็จะมีที่พักแขนพร้อมกับเก็บสัมภาระมาให้ ตัวเบาะด้านข้างสภาพสวยๆนะ หลังคาด้านบนเนี่ยนะไม่ได้มีคราบน้ำไม่ได้มีคราบสกปรกนะคะมีร่องรอยการเจิมมาเล็กน้อย ที่เก็บแว่นนะคะคันนี้ลูกค้าก็นำของเดิมออกไปหมดแล้วนะ ที่บังแดดมีกระจกมาให้มีไฟสองหน้านะคะราคาคุ้มนะคุณพี่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้ปี สองพันสิบแปด ได้กระบะสี่ประตูออโต้กระจกตัดแสงนะคะตัวนี้เหมือนจะเป็นกระจกแบบออโต้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ จอกลางเนี่ยมีมาให้เล็กน้อยนะคะเป็นจอตรงกลางเล็กๆนะแต่ว่าไม่สามารถทัชสกรีนได้นะคะก็เชื่อมต่อรับโทรนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้นะคะคันนี้ บลูทูธน่าจะได้ด้วยนะคะ ไฟฉุกเฉินเขาอยู่ตรงนี้นี่เปิดใช้งานได้ปกติเลยแอร์เย็นปกตินะคะพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะ เป็นของเดิมโรงงานนะคะตัวแอร์นี่เย็นเจี๊ยบเลยรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้ทิปหน้าจอได้นะคะตรงนี้ก็ปรับเซตมาหน้าจอทุกอย่างได้หมดเลยนะตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะแบบ ปรับอนาล็อกแบบนี้นะคะหมุนมือ มีจุดชาร์จนะคะ power outlet มาให้สองจุดนะเป็นไฟนะคะแบบสิบสองโวลต์ด้วย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อติดกล้องหน้าจอได้เลยนะ เกียร์อัตโนมัติ ช่องวางของวางแก้วน้ำนะคะ สภาพสวยคอนโซลคอนโซลนะ มีมาให้นะคะ ประตูสามารถล็อกได้โดยผู้นั่งโดยสารด้านข้างได้ด้วยนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาครบภาษีพรบหมดปี หกเก้า นะคะ หลังโครงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านนะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นคุณพี่นะคะ ได้ขับฟอร์ดสี่ประตูออโต้นะ เดี๋ยวห้องเครื่องยนต์นะคะ หนูพาเข้าชมท้ายคลิปนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้เนาะ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อย พี่ๆสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ โทรเข้ามาก่อนใครได้เลยนะ เหลี่ยมสันโคมหัวน็อตนะ บอดี้แก้มข้างให้พี่ๆดู สภาพสวยทุกจุดนะคะ ไม่ได้มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้ได้เป็นสี่ประตูด้วยสีดำนะคะ สภาพเดิมโรงงานหมดเลยนะ บอดี้แก้มข้างนะคะ แผงประตูให้ดูเลย ไม่มีรอยลักยิ้มนะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตทุกอย่างเดิมนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้อีกนะ ตัวนี้มีพรม diamond cut มาให้แล้วในตัวนะคะ ลูกค้าเก่าดูแลดีนะคะคันนี้ หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลย เราตรวจสภาพรถตรวจเช็คประวัติศูนย์ให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ตรวจโครงสร้างให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันนะคะคุณพี่ สวยนะคะ ล็อกเด็กใช้งานได้ปกติเลย เนียนกิฟนะคะ ใครอยากได้ฟอร์ดสี่ประตูออโต้จัดคันนี้ได้เลยนะ ถ้าเป็นสี่ประตูนะคะ โครงสร้างนะคะ ตัวรถแหนบเอยคัสซีเอยเดิมทุกจุดนะ ตัวยางเดี๋ยวเราเช็คให้เนาะ ถ้ายางมันเก่ามันเสื่อมสภาพ หนูเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ สี่จุดพร้อมกล้องถอยที่เป็นเจ้าของเดิมติดมานะคะ ป้ายทะเบียนเนี่ยอย่างที่หนูแจ้งเลยนะ ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพนะคะ คันนี้ก็บอกเกรดรุ่นชัดเจน ไฟท้ายนี่เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ สภาพเนียนๆนะคะ คันนี้ เป็น Ford สี่ประตูคุณพี่เป็นรถแบรนด์หลักแต่ว่าถ้าลูกค้าประวัติดีนะ สามารถฟรีดาวน์แบบไม่ต้องใช้เงินได้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทุกจุดแม็กไลเนอร์ด้านหลังสภาพสวยเลยพี่ดูได้เลย คันนี้เนี่ยไม่มีบรรทุกหนักไม่มีขนหนักมานะ เป็นรถบ้านนะคะคุณพี่เป็นรถบ้านเนาะลูกค้านะคะนำเข้ามากับเรานะ สี่แสนสี่หมื่น เข้ามา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นได้สภาพสวยๆแบบนี้แหละนะคะ ใครสนใจช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้เรียบร้อย คุณพี่โทรเข้ามาได้เลยนะ การันตีโครงสร้างเดิมให้นะคะ ถ้าไม่เดิมเราไม่รับเข้ามาแน่นอนนะ คันนี้ถือว่าสวยเลย ได้ราคาดีด้วยนะคะ เป็นรถมือเดียวใช้งานน้อยนะ รถปี สิบแปด วิ่งไป แสนเก้าพัน โลนะคะ ตกปีละ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเลยนะ ใครสนใจนะ ช่องทางการติดต่อโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ ถ้ารีบให้โทรก่อนเพื่อน โทรก่อนใครคุณพี่ รับรองอยู่ไม่นาน ได้รถราคาดีสภาพสวยแบบนี้นะคะ จัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อย ชุดแต่งบอดี้เดิมจากโรงงานนะคะ ตัวรถเนี่ยไม่มีตัดต่อตัดตอนการันตีโครงสร้างให้นะ เดี๋ยวพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์นะคะคุณพี่ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้ก็เดี๋ยวเราเช็คให้ทุกจุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่นี้เปลี่ยนมาเดือนห้าปีหกเจ็ดเนาะเดือนนี้ก็เป็นปีหกแปดแล้วแบตเตอรี่เกือบปีแล้วนะคะเดี๋ยวเราดูแลให้ไฟหน้าหัวน็อตไม่มีโดนงัดโดนแงะนะคะโลโก้ Ford อยู่ครบเลยนะ ไฟเดิมโรงงานหัวน็อตนะคะไม่มีโดนงัดสักจุดเลยนะ ของเหลวแบตเตอรี่ทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะคุณพี่นะโครงสร้างเดิม body เดิมทุกจุดนะเม็ดอาร์คดูกลมสภาพสวยโช้คค้ำฝากระโปรงคันนี้ก็มีมาให้นะคะไม่มีร่องรอยด้วยนะ การันตีโครงสร้างให้ทุกจุดเลยไฟเดิมทั้งสองฝั่งนะคะ การันตีให้ค่ะคุณพี่กรองอากาศของเหลวนะคะ ทุกอย่างเราดูแลให้หมดเลยนะ น้ำนะคะหม้อน้ำ coolant ทุกอย่างเราเช็คให้นะคะเครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะโครงสร้างเดิม body เดิมนะถ้าสนใจนะคะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยอยากมาดูรถตัวจริงอยากมาลองขับมาลอง test drive พี่เข้ามาได้เลยโทรเข้ามานะคะแจ้งเข้ามานะ ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพปกตินะคะ เหลี่ยม body หัวน็อตเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยนะคันนี้เราตรวจสอบเช็คให้แล้วนะสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดก่อนจัดไฟแนนซ์นะการันตีให้นะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ช่องทางการติดต่อนะขึ้นให้เรียบร้อยคุณพี่โทรเข้ามาได้เลยอยากเป็นเจ้าของก่อนใครคุณพี่คะอยากมาดูรถตัวจริงมาจับมาจองกันได้ก่อนนะคะใครสนใจอย่ารอช้านะช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนี่นะคะมอกเดิมโรงงานทุกจุดนะ การันตีโครงสร้างให้คุณพี่ได้ Ford สี่ประตูออโต้นะคะในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้ปี สองพันสิบแปด นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลพร้อมกับฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยคันนี้ใครสนใจนะคะน้องอันอันฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โทรมาได้เลยเบอร์ด้านล่าง add ไลน์มาได้นะคะคุณพี่สำหรับวันนี้นะหนูขออนุญาตลาทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาทุกท่านทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ